ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนา ของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่สิบแปดกันยายนหกเจ็ดลาวพัฒนาออก หนึ่งแปดเก้า แปดหกห้า ครับเลขล่างก็ออกเก้าแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังได๋น้อของปู่ศรีสะเกษโชคหมานบ่พี่น้อง แต่ว่าปู่กะ นี่ครับวันพุธที่สิบแปดกันยายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดเน้นที่หกพี่น้อง แต่ว่าปู่มันไปเน้น นะครับตัวบนเน้นมึงดูพี่น้องหกห้าเข้าตรงๆเลยพี่น้องเด้อหกห้าเข้าตรงๆ ปู่ศรีสะเกษนะพี่น้อง มาในส่วนตัวกันบ่ครับ กันแปดสี่แปดเก้า ล่างออกเก้าแปด ถือว่าเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษนะพี่น้อง ครับมื้อนี้กับปู่ทรงไม้แล้วพี่น้องเดี๋ยวพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันศุกร์ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง เก้ากับศูนย์นะครับ เก้ากับศูนย์เน้นที่เก้า ครับชุดวินพี่น้อง เก้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหก ครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนผู้จับคู่เด้อพี่น้องเด้อ คู่เน้นพี่น้อง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าศูนย์นะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์หนึ่งนะครับ
กูไม่ได้มาให้
ครับปูเน้นที่เก้าได้พี่น้องเด้อเน้นที่ติดเก้า ครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีตัวกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กัน หนึ่งสี่ หนึ่งห้านะครับ ตกกันก็จะลืมเด้อพี่น้องเด้อตกกัน <laughs> งวดที่ผ่านมาตกกัน ครับเลขสามตัวพี่น้อง ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าศูนย์นะครับ ครับเน้นสองหางพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ใจเบิ้งนะพี่น้องเนื้อปูเป็นทรงมาให้นะครับ นะครับกลับตัวด้วยนะท่านปู่ศรีสะเกษ ครับคู่เด่นเจ้า เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์หนึ่งกันหนึ่งสี่หนึ่งห้านี่พี่น้องเลขสามตัวก็ตามนี่ นะครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม